ซองนี้ยังพอคุย มาบสวยเต็มกระดาน มาบแตก แตกเลยว่ะ รู้เรื่อง สวัสดีทุกคนครับ วันนี้น้ามากับเกมวัวแห่งโชคลาภนะครับ Fortune Ox นะครับ เกมนี้นะหลายคนก็ชอบเล่นนะน้าก็ชอบเล่นนะ เกมหนึ่งที่มันจ่ายแบบบึ้บอ่ะ มันบึ้บดีอ่ะ เวลามันมาเต็มจอนะหลายคนน่าจะชอบมากๆเลยนะ ตัวแพงสุดนะครับจะเป็นตัวนี้นะ เป็นกองเหรียญตำลึงนะครับ ลองมาจะเป็นหีบที่มีเหรียญ ลองมาจะเป็นตัวนี้นี่ แล้วก็ลองมาก็จะเป็นถุงเงินนะครับ ลุ้นแค่นี้พออย่างอื่นช่างมันนะครับ อย่างอื่นนะได้มาก็เท่านั้นแหละ ตัวนี้จะได้บ่อยมาก เพราะมันจ่ายไม่แพง ลองมาก็ประทัด ประทัดนี่คือที่สุดแล้ว ประทัดนี่คือแบบที่สุดอะส้มกับประทัดนี่ลงบ่อยมาก เกมนี้นะกด กดไม่ค่อยไหวครับ มันต้องออโต้อย่างเดียว ขอห้าสิบหมุนเลย ดูกันยาวๆครับเกมเนี้ย รอจังหวะมันโดดนะ เหมือนเกมหนูอะ เกมหนู เกมเสือ เก็บให้ได้ลายคูณเยอะที่สุดนะครับ ถ้าได้ทุกช่องเลยคือแตก ยังไงก็แตกนะ ส้มมายังแตกอะบอกเลย ดูกันยาวๆไปเกมเนี้ย บางคนเขาก็ชอบดูแบบปิดเทอร์โบนะ แต่น้าไม่ชอบอะนะว่ามันเหมือนกันอะ แล้วแต่สูตรอะ น้าว่ามันแล้วแต่สูตรเลยครับ อ่ะโดด มาดูกัน หมุนจนกว่าจะเข้าลายอะครับ เข้าสักลายหนึ่งถึงจะจ่ายนะ แล้วก็จบเลย เจอจ่ายจบ ลายส้มเหรอ <laughs> ลายส้มจริงดิ นั่นไง ไม่เต็มด้วย แหว่ง แหว่งช่องหนึ่งด้วย โถ่เอ้ย ไม่เป็นไร ดูกันยาวๆครับ เป้าหมายของเราเหมือนเดิมครับ กำไรหนึ่งเท่าตัวนะ ไม่ถึงไม่เป็นไรครับ ไม่แตกก็ไม่ลง ไม่แตกคลิปนี้ก็ไม่ได้ลงนะครับ หรือว่าถ้ามันไม่ไหวจริงๆนะ เอาเท่าไหร่เท่านั้นครับ เท่าไหร่เท่านั้นเลย ดูแล้วไม่น่าไหวนะ ริ้วๆอะไรหรอ โอ้โห ลายมันว่าวบ่อยงั้น อ่า อย่างเงี้ยยังค่อยยังชั่ว วายเป็นกองๆอย่างเงี้ย ต้องจ่ายคืนบ้างจะได้สู้กันนานๆหน่อย เกมนี้ไม่มี free spin นะครับ จะมีแค่หมุนซ้ำจนกว่าจะชนะครั้งเดียวนั่นแหละ หมุนจนเข้าลายอ่ะ โอ้ยาก ไปขึ้นขึ้นยี่สิบครับ สามสิบเยอะไป ค่อยๆดูไปก่อนนะ ค่อยๆดูกันไปก่อน ค่อยๆคุยกันก่อนนะ ค่อยๆดู ค่อยๆคุยกันไปนะครับ อ่า มาแล้วโดดไหม ไม่โดด โอเค คืนบ้าง จ่ายคืนมาบ้าง เออ เออ โดดสวยๆให้ทีนึงสิ ขอสวยๆหน่อย จริงๆเกมนี้มันน่าจะเก็บคอมโบวายเรื่อยๆนะ เก็บนับถอยหลังไปเรื่อยว่าอีกกี่ครั้ง วายอีกสิบครั้ง เพื่อจะได้โดดอย่างเงี้ย มันน่าลุ้นกว่าอีก อันนี้มันนึกจะโดดก็โดด ไม่โดดก็ไม่โดด ไม่รู้อะไร มันดูยากอ่ะ ไม่รู้มันต้องเราต้องรอคอยอะไรอ่ะ มันควรจะเปลี่ยนได้แล้วนะ เก็บวายเก็บวายมาเลยสิบครั้งนับถอยหลังเลย สิบครั้งปุ๊บโดดอย่างเงี้ย น่าเล่นมาก จะไม่จ่ายก็เหอะ ให้มันได้โดดอ่ะ โอ้โห น้องวัวขอบึ้มบึ้มโดดสวยๆให้แหมะหนึ่งสิ ขอสักแหมะหนึ่ง ขอเต็มกระดานสักแหมะหนึ่งได้ไหม ไปเลยขึ้นเลยครับ ขึ้นไปเลย ไม่โดดได้เป็นไร ไม่โดดก็หมดครับ คลิปนี้ก็ไม่ได้ลง มา สักตั้งไหมล่ะ เอ้ย นึกว่าไม่จ่ายเลย โอเค จ่ายคืนบ้าง คืนมาบ้าง ยังไม่เจอก้อนโตเลยนะ ปกติวัวมันจ่ายก้อนโตง่ายมากเลยนะ ขอก้อนโตหน่อยสิ สักบึ้มหนึ่งมีไหม ขอสักบึ้ม โดดไปเลย ไม่ให้น่ะ โดดทีเดียวเองอะ โดดไหมล่ะ ไม่ให้อ่ะ น้องไม่โดดเลย น้องเมื่อยขาหรือเปล่าวะ ทำไมไม่โดดล่ะ โดดยากมากเลยแฮะ โดดไปเลย ไม่โดด มีทำท่า ทำท่าอยู่นั่นแหละ ทำท่าเก่งจริงๆ อืม ส้ม น่าเหนื่อยแฮะวัว มันแปลกมากเลยปกติมันต้องจ่ายจ่าย big win บ้างสิ ทำไม big win ไม่มาวะ โดดหน่อยโดดหน่อยไม่โดด ไม่จ่ายจริงดิ ไม่มี big win ให้สักก้อนหนึ่งเหรอปลอบใจจะได้สู้กันต่อ จะได้สู้กันต่อไง จ่ายน้อยมากเลย คลิปนี้จะจบเร็วจริงดิ ไม่ได้เรื่องแล้วนะ จะโมโหแล้วนะ ต้องกดเองใช่ไหม กดเองใช่ไหม โอ้มันไม่จ่ายเลยว่ะ เอายังไงกับน้องนี่เนี่ย เบ็ดร้อย มันจะจ่ายไหมเบ็ดร้อย โอ้กดทีใจหาย โอ้ประทัดยังไม่ได้ถึงร้อยเลยได้เก้าสิบ กดทีใจหายเลยอะ โอ้ได้ส้มเถอะเอ้ย มาไม่มาก็หมดไปกดกดไป กดกดไปไม่มาก็หมดอะ โดดหน่อย สวย สวยงาม จ่ายส้มนะทุเรศเลยนะ ตัวนี้เหรอ ยัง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 นึกว่าได้ตัวเมื่อกี้นี้ก็พอใจแล้วนะ ประทัดเหรอทุเรศเลยนะ อู้ตกใจนึกว่าได้ประทัด ส้มกับประทัดไม่เอาได้ไหม เออซองนี้ยังพอคุย มับสวยเต็มกระดาน มับแตก แตกเลยว่ะ รู้เรื่อง โอ้ยื้อมาตั้งนาน ยื้อมาตั้งนาน คุณพระ มาแตกเบ็ดร้อย โอเคเท่านี้แล้วกันครับขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูครับ ใครอยากดูเกมอะไรคอมเมนต์ขอไว้ได้นะครับถ้าทำแล้วแตกนะจะเอามาลงให้ดูนะครับ ไปแล้วครับได้ตามเป้าหมายแล้ว โอกาสหน้าไว้เจอกันใหม่ครับบ๊ายบายทุกคนครับบ๊ายบาย สุดยอดไปเลย